ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับมื้อนี้มาพบกับผมบ่าวอ้วนชวนชิมมื้อนี้มาสิค่ำๆจักหน่อยนะพี่น้องเด้อพี่น้องว่าอิหยังนี่มื้อนี้พามากินของง่ายๆเนาะครับข้าวผัดครับจนเต็มพาข้าวพี่น้องเฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินเหลือล่ะนี่เบิ่งแหน่พู้นมามามาพี่น้องมามากินเอายายเดี๋ยวขอเอานี่ออกแตงออกไปทางข้างเดี๋ยวผมเอาบักแตงออกแป๊บนึงนะพี่น้องเด้อเอามาปกประดับให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆพู้นน่ะฮู้เอาใส่บักนาวแป๊บนึงพี่น้องอืมก่อนสิไปสิมาก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ให้ผมกับแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อพี่น้องเด้อบ่มีหยังหลายมีแต่ข้าวผัดส่ำนี้ล่ะครับกินแบบง่ายๆคืออยากดอกพู้นน่ะผัดแล้วว่างหั้นนี่ยกออกมาเอาแม่กินเลยกินคำโอโอเบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องต้มบ่แม่เฮ้ยใส่หลายโพดครับผมกินแบบง่ายพี่น้องยังแบบมากบักแตงนะครับบักแตงหยังก็คือบักแตงจริงบ่บักแตงจริงบักแตงที่มันสุกไข่ของหวานนะพี่น้องจุเนื้อถามมื้ออื่นนะครับจุเนื้อแบบจุแท้มื้ออื่นโอ้ยหอมพี่น้องขออนุญาตเด้อฝนก็สิตกบ่ผมอื้อบักแตงกินแซ่บเด้อพี่น้องผมผัดใส่หมูครับอืมฝนก็รินมาพี่น้องกินของง่ายๆก็มือเนาะพี่น้องเนาะบ่ไปอิหยังมากมายครับอืมก็เอาอืม อืม พี่น้อง ไม่เหลือมันกินข้าวเจ้าอย่างนี้นะ อืม อืม <laughs> มันหอนเพิ่นว่ะ คือมันแบบง่ายๆไปนำพี่น้องเฮ็ดแนวแปลกๆพี่เลย อืม เนื้อภัตตาคารพุ่นเด้อครับผม อืม ขอกินน้ำแป๊บนึงพี่น้อง แซ่บครับ แต่ว่าบักแตงอันนี้เวลากินน้ำมันปากมันจางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาคำตัวน้อยครับย่าง ผมก็ได้ลงวิดีโอสั้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนแล้วล่ะ ถ่ายวิดีโอสั้น แล้วมันจะมั่วหน่อยพี่น้องเด้อ กล้องผมก็ราคาถูกเนาะโทรศัพท์ก็ได้บ่ได้ราคาแพงคือหมู่เพิ่น ราคา สองสามพัน บ่แม่น จะเฮ็ดหยังคือพี่น้องกิน ผมก็เลยผัดข้าวกันนะว่า มันเป็นเครื่องหนึ่งเด้พี่น้องสองคน มันบ่แม่นธรรมดามันบ่ได้มันกินเด้ครับ <laughs> สิแตกจนนี่ อืม ขอขออภัยนะครับที่เว้าบ่สุภาพมันก็เรียกแค่ อืม การถ่ายทำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใช่เนาะ อืม อิ่มจั่งใดไว้ฮะ มีความบักแตง บักจังกิน จุเนื้อผมอาจสิจุยามมื้อแลงเด้อครับพี่น้องเด้อ
กินมาพอมาจับไปเดี๋ยวนี้
ว่ากินเบิดนี่บ่ได้ไปเฮียนดอกพี่น้อง
เมื่อไหร่ติ
ไปอยู่วัดพุ่นแหล้วกินเบิดฮะ ต้องบ่เอียงนะพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องแซ่บอีหลี อืมบักแตง กินแล้วกินน้ำบ่แซ่บบ่แซ่บ ลงหน่อยสุกหน่อยดิบ อื้อ โทษเด้อพี่น้องมันเหี่ยปากก็ได้ มันบ่คือข้าวเหนียวมันปั้นบ่ได้ หมดพอครึ่งบ่แม่ <laughs> หุงข้าวหม้อหนึ่งเกือบเบิดพี่น้อง ผมบ่ได้กินข้าวเที่ยงครับ บ่คิดอยากนำพี่น้องเอ้ย บ่เฮ็ดหยังสู่คลิปพี่น้องก็นอนคิดอยู่ จักคลิปอิหยังสู่พี่น้องเบิ่งหวา อืม บ่ได้กินทุลุ่มทุร่ายเด้อพี่น้อง เม็ดน้อยมันเหี่ย แซ่บพี่น้อง กินเหงื่ออีกก่อน มันบิ่งคูณสี่ร้อยมากิน แม่เลาบ่ค่อยเว้าดอกพี่น้อง ผมว่าสิเฮ็ดแจ่วมา ผมเลยบ่เฮ็ด ย้านมันค่ำพี่น้องเอาแบบง่ายนี่ล่ะวะ แบบง่ายไปเลย อืม ค่ำแล้วยังบ่ไปนอนอยู่วันก็ได้ อืม หมดกึ่งหนึ่งพอดีพี่น้อง ย้านบ่ได้เฮ็ดแนวกินอยู่มื้ออื่นกินข้าวผัดนี่มีข้าว เอาเอาคำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ อืมไผกินหมดดอกหลายพี่ อืมจะข้ามก่อน ครับ คำสุดท้ายแล้วพี่น้องฮะ อ๋อ โอ้ยหอม น้ำมันได้ไปแล้ว ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ เอาอย่าก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆลงไปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มีคอนเทนต์ใหม่ๆเพียบพี่น้อง บ่ต้องห่วงในช่องผมฝากติดตามมาเลย บ่มีผิดหวัง ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็สิขอลา ไปเพียงส่ำนี้เนาะครับ คำ เว้าใดวาจาใดที่ผมเว้าบ่สุภาพหรือหยังผมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ผม ขอลาเพียงส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ